สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 3 เมษายน 2567 ครับ มื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของแม่กทมครับ หลัก 10 ล่างครับ นี่ครับ หลัก 10 ล่างครับ เข้ามาแล้ว 18 งวดติดต่อกันครับ งวดที่แล้วให้ 579 นะครับ งวดที่แล้วให้ 579 นะครับ นี่ครับ เข้าที่ 9 ครับ เข้าที่ 9 ครับ เข้าที่ 9 เลขออกครับ ล่างครับ 90 ครับก็ถือว่าแม่นมากครับผมเนาะของแม่กทมครับ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับผมเนาะนี่ครับผมแม่กทมครับ หลัก 10 ล่างครับ เขามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 งวดติดต่อกันครับผม เข้ามาแล้ว 18 งวดติดต่อกันครับ งวดนี้งวดที่ 19 นะครับ นี่ครับ 19 งวดแล้วนะครับผมเนาะรวมงวดนี้ด้วยครับ 19 งวดแล้วนะครับ รวมงวดนี้ด้วยนะครับผมรวมงวดสุดท้ายด้วยนะนี่ครับ 19 งวดติดต่อกันแล้ว งวดที่แล้ว งวดที่ 18 ครับ งวดที่ 18 งวดนี้ งวดที่ 19 นะครับ ออก 90 ครับ งวดนี้แม่เพิ่นส่งมาให้แล้วครับผมเนาะแม่ส่งมาให้แล้ว ก่อนอื่นครับ ก่อนอื่นครับ มาดูของพี่ต่ายระยองก่อน พี่ต่ายระยองเมื่อวานครับผมเนาะ FC ทางช่องคอมเมนต์เยอะมากว่าผมเขียนวันที่ผิดครับ นี่ครับผม ลงวันที่ผิดครับ ต้องเป็นวันที่ 16 นะครับ นี่ครับผม ผมลงวันที่ 1 นะครับ เมื่อวานนี้ 16 เมษายนนะครับ แล้วก็ของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผม ลงวันที่ผิดครับ เป็น 16 นะครับ 16 บางเที่ยก็ลงผิดนะครับผมเนาะวันที่ครับผมนี่ครับปทุมธานีครับ มาครับผมมาแล้วครับ ของแม่กทมครับ หลัก 10 ล่างครับ แม่นยำมากเด้อครับผม FC ทางช่องครับผม แม่นยำมากครับ หลัก 10 ล่างของแม่กทมครับ ส่งมาให้แล้วครับ ส่วนหลัก 10 ล่างของแม่สระบุรีเมื่อวานลงคลิปไปครับ นี่ครับ 356 นะครับ 356 ครับ มาครับผมมาดูของหลัก 10 ล่างของแม่กทมครับ หลัก 10 ล่างของแม่กทม เพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเป็นของพี่สาวสระบุรีครับพี่สาวสระบุรี <coughs> นี่ครับผม บนอย่างเดียวครับ1กับ6มาที่1นะครับ แต่ว่าเพิ่นให้เด่น6ครับผมเนาะนี่ครับ คลิปต่อไปนะครับ แม่กทมครับ ย้ำกับ FC ทางช่องครับผม ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมนะครับเพราะว่าเพจปลอมเยอะมากครับผมเนาะเพจปลอมเยอะมากครับ แม่กทมครับหลักสิบล่างครับ หลักสิบล่างครับ ก็ถือว่า หลักสิบล่างของแม่กทมเดือนดีมากครับผมเนาะ มาดูครับว่างวดนี้ครับ แม่กทมครับให้ตัวไหนครับหลักสิบล่างครับ ให้ตัวไหนเอ่ย หลักสิบล่าง ของแม่กทมครับ หลักสิบล่างของแม่กทม อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวหาก่อนนะครับเพราะว่าล่าเยอะมากครับผมเนาะ ล่าเยอะมากผมหาก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ของแม่กทมโอเคครับผมมาแล้วครับมาครับ นี่ครับงวดที่แล้วครับ579ครับงวดที่แล้ว579นะครับหลักสิบล่างครับ เข้ามาแล้วครับผม นี่ครับงวดที่แล้วเป็นงวดที่19นะครับนี่ครับอัน18งวดติดต่อกันเข้ามาแล้วงวดนี้19นะครับเอาเป็นว่าเข้ามาแล้วร่วมงวดนี้ครับผม19งวดติดต่อกันครับหลักสิบล่างแม่กทมครับผมเนาะมาฝากตอน FC ทางช่องครับผม งวดที่แล้ว759ครับงวดนี้ครับผมงวดนี้ครับ913ครับ913ครับ นี่ครับ913ครับ งวดนี้913นะครับ913ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมเขียนแผ่นไงให้ FC ทางช่องครับผมเนาะอันนี้แผ่นเล็กครับผมเพราะว่าหน้านี้ บดแล้วครับ913ครับเดี๋ยวเขียนแผ่นใหม่ให้ครับตัวใหญ่ครับผมเนาะเพราะว่า FC ทางช่องครับผมเนาะ มันจะมีแต่ผู้เฒ่าเบิ่งครับผม <laughs> เว้าหยอกเด้อครับผมเนาะ มีแต่คนแก่ดูหรือเปล่า หลักสิบล่างครับผม แม่กทมครับ แม่กทมครับ หลักสิบล่างครับ หลักสิบล่างครับ913ครับ913นะครับ <coughs> เพราะว่าแผ่นนี้เบิดแล้วครับผมเนาะสุดหนาแล้ว เริ่มต้นไม่หนานี่ครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ให้ FC ทางช่องครับ ลงวันที่ครับ16ครับ ทับ4ทับ6 7ครับผมเนาะ นี่ครับ ของแม่สระบุรีตัวไหนเอ่ย ดูก่อนสิ แม่สระบุรีได้356ครับผมเนาะชนกันที่3ครับแล้วก็ของพี่ต่ายระยอง พี่ต่ายระยองตัวไหนเอ่ยเมื่อวานลงคลิปไป เดี๋ยวหาก่อนครับแป๊บหนึ่ง พี่ต่ายระยองก็3กับ5นะครับงวดนี้ชนกันที่3นะครับ นี่ครับ งวดนี้ ชนกันที่3นะครับแม่สระบุรี356แม่กทม913นี่ครับแล้วก็ของ พี่ต่ายระยองครับ3กับ5ครับผมเนาะนี่ครับ3กับ5ครับพี่ต่ายระยองครับ ปกติกับผมเนาะพี่ต่ายระยองว่าเพิ่นว่านี่ครับเดี๋ยวให้ดู พี่ต่าย เพิ่นว่าครับผมปกติได้3ตัวหั่นละ เพิ่นตัดออกตัวหนึ่งครับผมเนาะ ดูก่อนสิ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยพี่ต่ายระยอง นี่ครับผมเนาะของเพิ่นได้3ได้5ได้8ครับผมแต่ว่าเพิ่นตัด8ออกครับผมเนาะนี่ครับข้างล่าง358คิดว่า8ไม่มาเลย ไม่ให้ลงให้นะครับ จะลงแต่3กับ5นะครับนี่ครับผม เพิ่นได้358เด้อ FC ทั้งช่องแต่ว่าเพิ่นตัด8ทิ้งครับผมเนาะตัด8ทิ้งครับเหลือ3กับ5ครับของพี่ต่ายระยองครับนี่ครับผม3สำนักครับชนกันที่3นะครับ1 1 1ครับผมเนาะ ชนกันที่3เม็ดเดียวครับ เอา เดี๋ยว ใกล้ๆมื้อเลขออกครับผมเนาะจะมาสรุปเลขหลักสิบให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ สรุปหลักสิบล่างให้ FC ทางช่องครับผม รอก่อนนะครับรอก่อน อันนี้เอาของแม่กทมไปก่อนครับผมเนาะเข้ามาแล้ว19งวดติดต่อกันครับ19งวด เข้ามาแล้ว19งวดนะครับ งวดที่แล้วนี่ครับ18งวดอันนี้19นะครับผมเนาะ เข้ามาแล้ว19งวดติดต่อกันครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ <coughs> แคปหน้าจอครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ